เอา ยุบผู้ละเล็กผู้ละน้อย ก้อยปลา จ้ำปลา
นี่ปลา
อันนี้เมนูปิ้งปลากระแตบ แซ่บหลาย
เผ็ดขนาดเลย น้ำตาแตก
มาเด้อ กินก้อยปลานำกัน น้องลิ เอิ้น FC แน่จักบาทหนึ่ง
มาเด้อ FC มากินข้าวนำกัน ยามแลง
ๆ มาแต่หาปลาแล้วเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเลยหนาว เมื่อย เพิ่นแช่น้ำจนว่าพอแห้ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แช่น้ำจนขี้ซบแล่พู้นแหล้ว เพื่อสิได้ขึ้นแต่น้ำ เอา ส่ำนี้แหละ ติดตามเบิ่งตอนต่อไป กินข้าวกินปลาก่อน ปิ้งปลาน้อย แซ่บๆ